41312 หน่วยที่ 4 คู่ความ แนวคิด 1. การเสนอคดีต่อศาลตามปวิพ.มาตรา 55 กำหนดให้บุคคลสามารถเสนอคดีต่อศาลได้ 2 กรณีคือ กรณีที่มีการโต้แย้งสิทธิหรือหน้าที่ และกรณีที่ต้องการใช้สิทธิทางศาลเพื่อให้ศาลรับรองหรือคุ้มครองสิทธิบางประการ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นคดีมีข้อพิพาทและคดีไม่มีข้อพิพาทตามลำดับ 2. คู่ความในคดีคือบุคคลผู้ยื่นคำฟ้องหรือถูกฟ้องต่อศาล รวมถึงบุคคลผู้มีสิทธิกระทำการแทนบุคคลนั้นๆ หรือทนายความ ในบางคดีอาจมีคู่ความร่วมหรือคู่ความมีสถานะเป็นผู้ไร้ความสามารถจำต้องดำเนินคดีโดยผู้ทำการแทน หรือได้รับความยินยอมจากผู้ทำการแทนในการที่จะฟ้องร้องหรือต่อสู้คดี นอกจากนี้อาจมีกรณีที่บุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่คู่ความในคดีเข้ามาเป็นคู่ความในคดีได้ โดยวิธีการยื่นคำร้องขอหรืออาจถูกหมายเรียกให้เข้ามาในคดีได้ด้วยการร้องสอด 3. คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจแต่งตั้งทนายความในการว่าความหรือแต่งตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งทำการแทนเพื่อกิจการใดๆ ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ได้ กิจกรรม 4.1.1 นายหนึ่งอายุ 30 ปี ให้บิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของตนกู้ยืมเงินเป็นจำนวน 1 ล้านบาท โดยมีหลักฐานลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายถูกต้องตามบทบัญญัติของกฎหมาย เมื่อครบกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ บิดาไม่ยอมชำระหนี้เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ทำให้ไม่สามารถหาเงินมาชำระหนี้เงินกู้ได้ นายหนึ่งเห็นว่าตนโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูของมารดา และไม่มีความผูกพันกับบิดาของตน จึงต้องการที่จะฟ้องเรียกเงิน 1 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยคืนจากบิดา ให้วินิจฉัยว่านายหนึ่งสามารถฟ้องบิดาของตนเป็นคดีมีข้อพิพาท เนื่องจากตนถูกโต้แย้งสิทธิตามมูลหนี้กู้ยืมได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ จากข้อเท็จจริงที่ให้มา แม้นายหนึ่งจะมีสภาพบุคคลและถูกโต้แย้งสิทธิ ซึ่งโดยหลักทั่วไปแล้วสามารถเสนอคดีต่อศาลได้ แต่อย่างไรก็ดี การเสนอคดีมีข้อพิพาทต่อศาลหรือการฟ้องร้องคดี หากเป็นการฟ้องร้องบิดามารดาแล้วไม่สามารถกระทำได้ ซึ่งตามปพพ.มาตรา 1562 ได้บัญญัติหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องไว้ว่า ผู้ใดจะฟ้องบุพการีของตนเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญามิได้ แต่เมื่อผู้นั้นหรือญาติสนิทของผู้นั้นร้องขอ อัยการจะยกคดีขึ้นว่ากล่าวก็ได้ ดังนั้นนายหนึ่งแม้จะมีสภาพบุคคลตามที่กฎหมายได้บัญญัติไว้ ก็ไม่อาจฟ้องบุพการีของตนได้ หรือเรียกได้ว่าเป็นคดีอุทลุม หากนายหนึ่งประสงค์ที่จะฟ้องบิดาของตน กฎหมายได้บัญญัติทางแก้ไขโดยให้นายหนึ่งหรือญาติสนิทของตนร้องขอต่อพนักงานอัยการ เพื่อให้พนักงานอัยการนำคดีขึ้นสู่ศาลได้ 4.1.2 นายเก่งอายุ 22 ปี มีความประสงค์ที่จะให้ตนเองมีเพศสภาพเป็นหญิง ได้ทำการแปลงเพศรวมถึงการมีคู่ครองเป็นชายแล้วด้วย แต่อย่างไรก็ดี นายเก่งต้องการให้ข้อมูลในบัตรประชาชนของตนระบุว่าตนเองเป็นนางสาว ไม่ต้องการให้มีคำนำหน้าตนเองว่านาย ดังนั้นนายเก่งจึงไปติดต่อขอแก้ไขที่อำเภอ แต่ทางอำเภอไม่ยอมแก้ไขให้ตามที่นายเก่งร้องขอ นายเก่งจึงได้เสนอคดีต่อศาลโดยทำการเป็นคำร้องขอเพื่อขอให้ศาลได้มีคำสั่งให้เปลี่ยนคำนำหน้าของนายเก่งจากนายเป็นนางสาว ให้วินิจฉัยว่าศาลสามารถดำเนินการตามคำร้องขอของนายเก่งได้หรือไม่เพราะเหตุใด ตอบ ในการใช้สิทธิทางศาล ข้อสำคัญประการหนึ่งในการร้องขอคือ การร้องขอนั้นต้องมีกฎหมายบัญญัติรับรองหรือสนับสนุนให้ใช้สิทธิทางศาลได้โดยชอบ หากไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้แล้ว ผู้ร้องก็มาใช้สิทธิทางศาลไม่ได้ ดังนั้น แม้นายเก่งเป็นชายอายุ 22 ปี ได้ทำการแปลงเพศเป็นหญิงแล้ว ยื่นคำร้องขอต่อศาล เพื่อให้มีคำสั่งเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อจากนายเป็นนางสาวในบัตรประชาชนของตน เช่นนี้ไม่อาจที่จะกระทำได้ เนื่องจากไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายใดที่อนุญาตให้ชายสามารถเปลี่ยนหรือแก้ไขคำนำหน้าชื่อของตนเองจากนายเป็นนางสาวได้ ศาลจึงไม่สามารถดำเนินการตามคำร้องขอของนายเก่งได้ 4.2.1 คำว่าคู่ความหมายถึงบุคคลใด ตอบ ตามปวิภ.มาตรา 1 วงเล็บ 11 บัญญัติไว้ว่า คู่ความหมายความว่าบุคคลผู้ยื่นคำฟ้องหรือถูกฟ้องต่อศาล และเพื่อประโยชน์แห่งการดำเนินกระบวนพิจารณาให้รวมถึงบุคคลผู้มีสิทธิกระทำการแทนบุคคลนั้นๆตามกฎหมาย หรือในฐานะทนายความ จากบทบัญญัติข้างต้นคำว่าคู่ความหมายความถึงบุคคลดังต่อไปนี้ 1. บุคคลผู้ยื่นคำฟ้องต่อศาลหรือโจทก์ 2. บุคคลผู้ถูกฟ้องต่อศาลหรือจำเลย 3. บุคคลผู้มีสิทธิกระทำการแทนบุคคลนั้นๆตามกฎหมาย ตัวอย่างเช่น ผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้แทนนิติบุคคล ผู้รับมอบอำนาจ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ผู้แทนเฉพาะคดี เจ้าหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค เป็นต้น 4. ทนายความ หมายความถึงทนายความของบุคคลในข้อ 1 ถึง 3 ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น 4.2.2 นายกล้วยอายุ 30 ปี ได้ตกลงให้นายไม้อายุ 28 ปีเช่าบ้านของตนเองเป็นเวลา 1 ปี นับแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาคม ในเดือนมีนาคม นายกล้วยประสบอุบัติเหตุ และนางสวยภรรยาของนายกล้วยได้ร้องขอต่อศาลให้นายกล้วยเป็นคนไร้ความสามารถ ในเดือนเมษายนศาลได้มีคำสั่งให้นายกล้วยเป็นคนไร้ความสามารถและแต่งตั้งให้นางสวยเป็นผู้อนุบาล ต่อมาในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม นายไม้ไม่ยอมชำระค่าเช่าบ้านตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ ให้วินิจฉัยว่านายกล้วยสามารถฟ้องต่อศาลให้นายไม้ชำระค่าเช่าตามสัญญาเช่าบ้านได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบ คนไร้ความสามารถคือคนวิกลจริตซึ่งศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ผลจากการเป็นคนไร้ความสามารถทำให้คนไร้ความสามารถไม่สามารถใช้สิทธิใดๆให้มีผลบริบูรณ์ได้ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือการใช้สิทธิของคนไร้ความสามารถในการฟ้องคดีจึงจำเป็นต้องให้ผู้อนุบาลทำแทน ดังนั้นเนื่องจากนายกล้วยเป็นคนไร้ความสามารถจึงไม่สามารถฟ้องต่อศาลให้นายไม้ชำระค่าเช่าตามสัญญาเช่าบ้านได้ แต่สามารถให้ผู้อนุบาลคือนางสวยเป็นโจทก์ฟ้องนายไม้ได้ 4.2.3 จงอธิบายความแตกต่างของผลการร้องสอดระหว่างการร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 กับมาตรา 57 วงเล็บ 2 ตอบ ปวิพ.มาตรา 58 บัญญัติไว้ว่า ผู้ร้องสอดที่ได้เข้ามาเป็นคู่ความตามอนุมาตราวงเล็บ 1 และวงเล็บ 3 แห่งมาตราก่อนนี้ มีสิทธิเสมือนหนึ่งว่าตนได้ฟ้องหรือถูกฟ้องเป็นคดีเรื่องใหม่ ซึ่งโดยเฉพาะผู้ร้องสอดอาจนำพยานหลักฐานใหม่มาแสดง คัดค้านเอกสารที่ได้ยื่นไว้ ถามค้านพยานที่ได้สืบมาแล้ว และคัดค้านพยานหลักฐานที่ได้สืบไปแล้วก่อนที่ตนได้ร้องสอด อาจอุทธรณ์ฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ และอาจได้รับหรือถูกบังคับให้ใช้ค่าฤชาธรรมเนียม หากมิให้ผู้ร้องสอดที่ได้เป็นคู่ความตามอนุมาตราวงเล็บ 2 แห่งมาตราก่อน ใช้สิทธิอย่างอื่นนอกจากสิทธิที่มีอยู่แก่คู่ความฝ่ายซึ่งตนเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมในชั้นพิจารณาเมื่อตนร้องสอด และห้ามมิให้ใช้สิทธิเช่นว่านั้นในทางที่ขัดกับสิทธิของโจทก์หรือจำเลยเดิม และให้ผู้ร้องสอดเสียค่าฤชาธรรมเนียมอันเกิดแก่การที่ร้องสอด แต่ถ้าศาลได้อนุญาตให้เข้าแทนที่โจทก์หรือจำเลยเดิม ผู้ร้องสอดจึงมีฐานะเสมอด้วยคู่ความที่ตนเข้าแทน จากบทบัญญัติข้างต้นอาจกล่าวโดยสรุปได้ว่า บุคคลภายนอกผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 มีสิทธิเสมือนว่าตนได้ฟ้องหรือถูกฟ้องเป็นคดีเรื่องใหม่ ดังนั้นผู้ร้องสอดสามารถนำพยานหลักฐานใหม่มาแสดง หรือคัดค้านเอกสารที่ได้ยื่นไว้แล้วได้ รวมถึงการถามค้านพยานที่ได้สืบมาแล้ว และคัดค้านพยานหลักฐานที่ได้สืบไปแล้วก่อนที่ตนได้ร้องสอด นอกจากนี้ผู้ร้องสอดยังสามารถอุทธรณ์ฎีกาคำพิพากษา หรือคำสั่งของศาลตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ สำหรับค่าฤชาธรรมเนียม ผู้ร้องสอดอาจมีสิทธิได้รับหรือถูกบังคับให้ต้องชดใช้ก็ได้ กล่าวได้ว่าสิทธิของผู้ร้องสอดตามมาตรา 58 วรรค 1 เป็นสิทธิที่เสมือนผู้ที่ฟ้องหรือถูกฟ้องเป็นคดีใหม่ สามารถนำพยานหลักฐานต่างๆนำสืบได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีการจำกัดว่าต้องอาศัยคำฟ้องหรือคำให้การของคู่ความเดิม ตัวอย่างเช่น คำฟ้องของโจทก์ในคดีเดิมแสดงให้เห็นว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง ผู้ร้องสอดก็สามารถร้องสอดเข้ามาในคดีได้ โดยอาศัยสิทธิของตนเอง สามารถยื่นคำฟ้องหรือหลักฐานใหม่ได้ เป็นต้น สำหรับบุคคลภายนอกผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 2 ห้ามใช้สิทธิอย่างอื่น นอกจากสิทธิที่มีอยู่แก่คู่ความฝ่ายซึ่งตนเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมในชั้นพิจารณาเมื่อตนร้องสอด อีกทั้งยังห้ามมิให้ใช้สิทธิดังกล่าวในทางที่ขัดกับสิทธิของโจทก์หรือจำเลยเดิม ในทางพิจารณาว่าผู้ร้องสอดจะมีสิทธิเพียงใดนั้น จะต้องพิจารณาในขณะที่ร้องสอด สำหรับค่าฤชาธรรมเนียม ให้ผู้ร้องสอดเสียค่าฤชาธรรมเนียมที่เกิดจากการร้องสอด อย่างไรก็ดี ถ้าศาลได้อนุญาตให้ผู้ร้องสอดเข้าแทนที่โจทก์หรือจำเลยเดิม ให้ผู้ร้องสอดมีฐานะเสมอด้วยคู่ความที่ตนเข้าแทน จะเห็นได้ว่าผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 2 นี้ ไม่ได้สิทธิในการฟ้องร้องหรือต่อสู้คดีอย่างเต็มที่เช่นเดียวกับผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 3 ผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 2 มีสิทธิเพียงเท่าที่โจทก์เดิมหรือจำเลยเดิมมีอยู่เท่านั้น อีกทั้งยังไม่สามารถใช้สิทธิขัดแย้งกับสิทธิของโจทก์หรือจำเลยเดิมอีกด้วย 4.2.4 คำว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี ตามปวิภมาตรา 59 ท่านเข้าใจว่าอย่างไร ตอบ การมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี หมายความว่าต้องมีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลเหตุอันเป็นรากฐานแห่งคดีนั้น หรืออาจกล่าวได้ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะในทางได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ และเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่จะฟ้องร้องกันนั้น ซึ่งหมายความว่าต้องมีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลเหตุอันเป็นรากฐานแห่งคดีนั้น โดยถือหนี้อันเป็นมูลของคดีนั้นเป็นสาระสำคัญ ฉะนั้นในกรณีทำละเมิดต่อโจทก์หลายคนร่วมกัน แม้ค่าเสียหายของโจทก์แต่ละคนจะแยกต่างหากจากกันได้ ก็อาจเป็นโจทก์ร่วมกันในคดีเดียวกันได้ 4.3.1 นางสาวอ้อนเรียนจบนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อจบการศึกษาได้ไม่นาน ปรากฏว่าเพื่อนข้างบ้านได้ทำละเมิดต่อทรัพย์สินของนางสาวอ้อน ทำให้นางสาวอ้อนไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงประสงค์ที่จะฟ้องดำเนินคดีแพ่งกับผู้ละเมิด ให้วินิจฉัยว่านางสาวอ้อนสามารถฟ้องคดีและว่าความด้วยตนเองได้หรือไม่ โดยไม่ต้องจ้างทนายความเพื่อดำเนินกระบวนการทางคดีต่างๆ ตอบ ปวิภมาตรา 60 วรรค 1 บัญญัติว่า คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือผู้แทนโดยชอบธรรมในกรณีที่คู่ความเป็นผู้ไร้ความสามารถ หรือผู้แทนในกรณีที่คู่ความเป็นนิติบุคคล จะว่าความด้วยตนเองและดำเนินกระบวนพิจารณาทั้งปวงตามที่เห็นสมควร เพื่อประโยชน์ของตน หรือจะแต่งตั้งทนายความคนเดียวหรือหลายคนให้ว่าความและดำเนินกระบวนพิจารณา แทนตนก็ได้ จากบทบัญญัติข้างต้น ปวิภ.มิได้กำหนดว่าในทุกๆคดีโจทก์หรือจำเลยจะต้องจ้างทนายความและเพื่อดำเนินคดีตามมาตรา 60 วรรค 1 บัญญัติไว้ว่าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะว่าความด้วยตนเองและดำเนินกระบวนพิจารณาทั้งปวงตามที่เห็นสมควรเพื่อประโยชน์ของตนหรือจะแต่งตั้งทนายความให้ว่าความและดำเนินกระบวนพิจารณาความ แทนตนก็ได้ ดังนั้นคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิที่จะว่าความและดำเนินกระบวนพิจารณาคดีทั้งปวงได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องจ้างทนายความ แต่อย่างไรก็ดีเนื่องจากคู่ความส่วนใหญ่มิได้มีความเชี่ยวชาญในด้านการดำเนินกระบวนพิจารณาคดี จึงเป็นที่นิยมที่จะจ้างทนายความเพื่อต่อสู้ฟ้องร้องในคดีที่ตนได้เข้าเป็นโจทก์หรือจำเลยมากกว่าที่จะดำเนินคดีด้วยตนเอง ดังนั้นจากข้อเท็จจริงที่ให้มา นางสาวอ้อนสามารถฟ้องดำเนินคดีด้วยตนเองได้โดยไม่ต้องจ้างทนายความเพื่อดำเนินกระบวนการทางคดีต่างๆ 4.3.2 กรณีใดบ้างที่ศาลมีอำนาจในการสอบสวนผู้แทนโดยชอบธรรมของตัวความหรือเป็นผู้แทนของนิติบุคคล ตอบ ปวิภ.มาตรา 66 ให้อำนาจศาลในการสอบสวนอำนาจของผู้แทนโดยชอบธรรมของตัวความหรือเป็นผู้แทนของนิติบุคคล การสอบสวนนี้อาจเกิดขึ้นได้สองประการคือ 1. ในกรณีที่ศาลเห็นเองว่าเป็นการสมควรจะต้องพิจารณาถึงอำนาจของผู้แทนโดยชอบธรรมของตัวความหรือเป็นผู้แทนของนิติบุคคล และ 2. ในกรณีที่คู่ความฝ่ายหนึ่งที่เกี่ยวข้องยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลทำการสอบสวนถึงอำนาจของผู้นั้น หากผลปรากฏว่าผู้แทนโดยชอบธรรมของตัวความหรือเป็นผู้แทนของนิติบุคคลไม่มีอำนาจหรืออำนาจของผู้นั้นบกพร่อง ศาลมีอำนาจพิพากษายกฟ้องได้ หรือมีคำพิพากษาหรือคำสั่งอย่างอื่นได้ตามที่เห็นสมควร